ด้วยเอกลักษณ์ของอำเภอภูผาม่านที่บ่คือไผ ตั้งอยู่ในเขตขุนเขา ทิศเหนืออาณาเขตติดกับอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ทิศตะวันออกติดกับอำเภอชุมแพและอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ทิศใต้ติดกับอำเภอคอนสาร และทิศตะวันตกติดกับอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ เฮ็ดให้อำเภอภูผาม่านอยู่ท่ามกลางวัฒนธรรมถึงสี่จังหวัด เฮ็ดให้คนภูผาม่านมีภาษาเว้าหลายภาษา สืบเนื่องจากว่าตามลักษณะภูมิประเทศที่กล่าวไว้ข้างต้น รวมถึง การมีการอพยพของคนต่างถิ่นมาอยู่ในเขต ดังนั้นเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมของชาวอำเภอภูผาม่านให้คงอยู่ เป็นเอกลักษณ์สืบไป กลุ่มของข้าพเจ้าจึงขอนำเสนอ วีทีอาร์ เกี่ยวกับอำเภอภูผาม่าน
มาวันนี้เราตำนานภูผาม่าน บ้านของฉันแสนงดงามด้วยวัฒนธรรม หลวงพระบางนครไทยลำดับลำนำ จงจดจำจื่อไว้ชั่วลูกเล่นหลาน
งามขุนเขา มั่นคงตรังตรงตะงา ชื่อผาม่านสืบสานเอาไว้ก้าวขานมีแมกไม้ พืชพันธุ์ไผ่พึกน้ำกา ร่วมเจือจานด้วยความรู้รักสามัคคี
ฝูงค้างคาวระนาวยามเย็นบินผ่านเป็นหมู่พลานคดเขียวลัดเลี้ยวพองเพ สัญลักษณ์พวกเรานั้นรู้กันดี บอกอีกทีค้างคาวต้องภูผาม่าน
อีกทั่วเหลืองเรื่องรองทุ่งทองสองฝั่ง นำเหนียวรังรายได้ให้คนห้าวหาญริมน้ำเซินเพลิดเพลินเจริญเนานา สื่อประสานร่วมด้วยช่วยกันปลูกไว้
สมุนไพรหนึ่งในโอท็อปชุ มชน หนึ่งตำบลผลิตภัณฑ์อันน่าภูมิใจ สร้างชีวิต วิถีให้คนกว้างไกล ไปแห่งใด ผู้คนเป็นต้องถามหา
ประเพณีตรุษไทยจงร่วมสอนสั่ง กันอีกครั้งจารีตแห่งภูมิปัญญา อนุรักษ์สารสืบกันไว้เถิดนา สร้างศรัทธาชีวีวิถีแห่งธรรม ขอเบิกฟ้าสู่ตำนานภูผาม่าน สร้างสวรรค์ บนดินทินฐานงามล้ำให้ดำรงคงฟ้านาราตรีกาล รวมขับขานบ้านเฮาเนาสุขสันต์เอ่ย